世界の一撃を。
กราบสวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง ZeroEx นะครับ ก่อนจะชมคลิปกันก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ทำคลิปใหม่ๆให้ทุกคนดูนะครับ โอเคครับผมก็วันนี้เราอยู่กับเกม One Piece เช่นเคยนะครับผมก็วันนี้เรา จะพาทุกคนมา battle แบบสามต่อสามเช่นเคยนะครับผม โดยที่ผมจะเล่นจำนวน สาม เกมนะครับผมก็คือหนึ่งในสามเกมนี้ก็คือผมต้องชนะ ให้ได้สักสองเกมอ่ะผมถึงจะชนะเลยนะ แบบอ่าอย่างน้อยก็ถ้าเราแพ้สองอะไรเงี้ยมันก็รู้สึกว่าแบบเออ เราแพ้ไงอะไรเงี้ยผมก็เดี๋ยวเราจะมา เล่นตัวละครที่แบบ อ่าอาจจะซ้ำนะครับผมแต่ก็จะเล่นแบบ ให้สมศักดิ์ศรีนะครับผมเพื่อให้ทุกคนดูแบบดูเกมแล้วมันสนุกไปกันด้วยด้วยกันนะครับผมโอเคครับผมก็ อาจจะลิ้นรัวนิดนึงนะครับผมเพราะว่าผมก็ ไม่ได้แบบอ่าพูดคล่องขนาดนั้นนะครับ <laughs> โอเคครับผมก็ประมาณนั้นเดี๋ยวเราไปดู เกมแรกของเราเลยดีกว่าครับผมก็คือผมก็จะเป็นการไต่แรงเหมือนเดิมนะทุกคน โอเคครับผมก็เดี๋ยวเราไปกดสุ่มครั้งแรกเลยนะครับผมว่าทีมแรกเราจะไปเจอคู่ต่อสู้แบบไหนแล้วเจอตัวละครแบบไหนนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารอบแรกเราจะสามารถชนะได้หรือเปล่านะครับโอเคครับกดเริ่มครับผม จับคู่แรกของเรานะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคู่แรกเราจะสามารถชนะได้หรือเปล่านะ โอเคผมก็จับคู่แรกได้เป็นที่เรียบร้อยครับผม ก็เดี๋ยวตัวละครตัวทีมที่ผมจะอ่าตัวละครที่ผมจะแบนก็คือผมจะแบน ตัวนี้ดีกว่าโซโลเอ้ยไม่ใช่แชงคูดเพราะว่ารอบที่แล้วเคยเล่นแล้วแพ้ อ่าตัวที่สองก็จะเป็นสโมเกอร์นะครับผมโอเคครับกด นี่จะแบนแล้วครับ โอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะเอาตัวละครตัวที่แบบ ไปเล่นแบบทีมแรกก่อนก็คือแบบจัดบทโหดเลยเอาง่าย ผมจะใช้เป็นพ่อหนวดขาวทีมแรกของผมนะ เน่ แล้วก็จะมีคิสรุแล้วก็ หนวดขาวนี่ไม่เอาดีกว่าเอาเป็นซันจิดีกว่า บทโหดเลยบทโหด ตัวที่สองนี่ขอเป็นใครดีวะ ตัวที่สองเราจะเอาใครดีวะ ดูก่อนจะตาเหี่ยวดีไหมหรือว่าแชงคูดเอ้ยไม่แชงคูดโดนแบนไปแล้วนี่หว่า โอเคทีมแรกเราก็จะเอาเป็นเลลี่นะครับผมแล้วก็คิสรุ เดี๋ยวเราจะเอาคิสรุไปเป็นตัวเปิดนะครับผมแล้วก็ เลลี่แล้วก็ ซันจินะครับผมโอเคกดเริ่มครับ มาครับผมเราจับคู่ได้เราก็จะเจอฟาฟังก้ารอแล้วก็ซันจิแล้วก็ตาเหี่ยวนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกัน มารอเจอคิสรุก่อนเลยระดับแรก ปิ้ง
ひどい。おお。
อุ้ยโดนว่ะ อุ้ยเล่นเล่นเล่นไม่ค่อยเท่าไหร่นะปึ๊บโอ้ยโดนเงี้ยทุบมันโป้งโป้งโป้ง เตะครับ จะต้องออกจากวง รอมันอันนั้นด้วย เตะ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 มา ขอใช้อันตีเฮ้ยว่าแล้วมันโกงด้วยคิสรุถ้าอันตีมันไวมากอะมาถ้า สวยครับผมเกาะแตกไป อุ้ยโดนว่ะ โดนเรียบร้อย ใจเย็นโอ้โหโหโหรอรอรอโหดเกินรอโหดมาก
遅いね。
สวย เตะครับผมเรียบร้อย เป็นไงรอตายเจอคิสรุเตะตายทีมแรกมีลุ้นนะเนี่ย
遅いね。
อุ้ย ทุบ มา ขอใช้ตีหน่อยคิสรุ โป้ง โป้ง สวย ยังได้อยู่นะ เฮ้ยมาแล้วซันจิมาว่ะ เฮ้ยเกือบโดน เปี้ยง มาดิ สวยครับ เตะครับ งัดครับผมเรียบร้อยเกือบแล้วเกือบแล้ว เออเรียบร้อย เรียบร้อยซันจิอ่ะเจอคิสรุ เฮ้ยมีลุ้นนะเกมแรกเราจะชนะวะเนี่ยชนะได้แน่ชนะได้แน่ โอ้ยโดนว่ะเฮ้ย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 ตายแน่แน่ยังวะ มาคิสรุเลยด้วย มาโอ้ยเรียบร้อยโดนตายเหี่ยวเก็บไปแล้วมาครับผมตายเหี่ยวเจอเลลี่ อุ้ยโดนว่ะ ช่วยหน่อย ปึ๊บอืม ทุบ แอนติปึ้ง สวยสวย การไว้การบาเรียไว้แล้ว ตายเหี่ยวมันไม่สามารถออกมาได้ว่าแล้วไง เตะเตะโป้งแล้วก็ทีบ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  โป้ง โป้งก่อแตกครับ อือเฮ้ยทุบอะทุบได้อะเฮ้ยช่วยหน่อย สวย ปี๊บ อืม โฮปครับผมถอยก่อน ขอใช้อันตีหน่อยขอใช้อันตี อ้าวยืนนิ่งเลยยืนนิ่งสตาร์ฟ โอ้โหโดนว่ะ ยืนทำไมวะสวยเลลี่ปิดฉากครับผมสงสัยฝั่งตรงข้ามน่าจะยอมแพ้ หรือเปล่านะทุกคน เกมแรกเราก็ชนะปิดเกมโดยเลลี่นะครับผม เกมแรกเราก็ชนะไปนะครับผม มา ไปดูคู่ที่สองกันครับผมผมไม่ได้เล่นกับบอทนะทุกคนก็ไต่แรงให้ทุกคนเห็นอยู่นะ เนี่ยมันเป็นแรงนะทุกคน มาเกมที่สองกันครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเกมที่สองเราจะสามารถชนะได้หรือเปล่านะครับ แต่ถ้าชนะสามตาเลยนี่ก็คือฟุกมากเลยนะ ว่าปกติก็คือชนะแล้วก็แพ้ชนะแล้วก็แพ้บางทีก็แพ้ยาวๆเลยนะ โอเคมาครับคู่ที่สองของเรา ผมก็จะแบนตัวละครเหมือนเดิมซันจิเอ้ยไม่ใช่แชงคูดแล้วก็สโมเกอร์นะครับ ขอเปลี่ยนตัวละครเล่นหน่อยนะทุกคน ขอเปลี่ยนนี่ทีทหนวดดำ ตัวละครที่สองขอเป็น นี่ ชอบล็อก ล็อบรุจิไม่เอาเอาหนวดขาวดีกว่า มากับหนวดขาวแล้วก็ อีกตัวละครหนึ่งก็จะเป็น เป็นใครดีวะเป็นใครดีวะเป็นใครดีวะ เป็นตาเหี่ยวดีกว่านะครับทุกคนเฮ้ยลูฟี่ดีกว่าครับ ตาเหี่ยวลูฟี่ มาลูฟี่ดีกว่าครับผมเออเดี๋ยวไปดูกันทีมที่สองของผม มาโอ้โหเจอตัวแข็งด้วย ไม่น่ารอด เฮ้ยแต่แรงเท่ากันเลยแรงเท่ากันนะ มาครับผมโซโลเจอร์หนวดดำ โอ้ เออ อะไรของมึง ปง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  ปงก่อแตกครับ ปง ปง ปงโอ้ยโดน โอ้ยโซโลโดนเอ้ยไม่ใช่หนวดดำโดน เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นก่อนไอ้เจ็ด ยังไม่ถึงเวลาตายนะ เออ มา มนดำโป้ง ยิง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  ถอยครับก่อแตกครับผม อุ้ยโดน ulti ว่ะเอาแกโซโลเล่นผมอีกแล้ว มันจะตายแล้วมันก็เล่นผมเลยด้วย <laughs> สวย โอเคสวยอยู่สวยอยู่ โป้ง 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 โป้งโป้ง ยิงโป้งเรียบร้อยครับผม ไปคุยกับรากมะม่วงเฮ้ยเห็นอย่างนี้ หนวดดำมันเร็วมากเลยทุกคน โอ้ยโดนว่ะ โอ้มัน โอ้ยไม่โดน โดนคุซันโอ้โหคุซันคุซันใจเย็นนะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ยโดนอีกแล้ว เฮ้ยเอาอีกแล้วเนี่ยแพ้ทางคุซันนะเนี่ย โอ้โหตายเลยเป็นที่เรียบร้อยคุซันเลือดไม่ลดเลย มาคุซันเจอหนวดขาวครับผม โอ้ยโดนว่ะ ช่วยหน่อยปุ้งปุ้งปุ้งเบลมี่เบลมี่ไม่มีประโยชน์เลย อืม โอ้โหโดนว่ะ โดนเหมือนกันแล้ววะ อืมโดนเหมือนกันแล้ววะ เอ้ย สวย โอ้ยโดนอีกแล้วโดนสวนอะ เรียบร้อย โอ้โหเรียบร้อยเลย กูซันนี่คือแบบ แพ้ทางกูซันเลยเนี่ยผมเอาจริงๆนี่ โอ้ยโดนว่ะ แข็งอีกแล้ว เฮ้ยโดนอีกแล้วว่ะ เมื่อกี้ลูฟี่มันลงลงช้านิดนึง เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโดนโดนว่ะยับว่ะ เฮ้ยคู่ที่สองของเราทำไมมันเป็นแบบนี้ ก็แทนที่จะเล่น ตัวดีๆเล่นไม่เล่น เฮ้ย โคตรโกงโอ้โหปิดฉากตายเลยทุกคนเกมสองเราก็แพ้ไปแบบ ขาดลอยอ่ะแพ้ขาดลอย เฮ้ยเจอคนจริงว่ะมา คู่สุดท้ายของเราในค่ำคืนนี้ โอเคเดี๋ยวไปดูมาจับคู่ได้แล้ว เราก็แบนเหมือนเดิมเลยนี่ แชงคูด แล้วก็ ไม่เอาดีกว่าคูซันดีกว่ามันโกง มาขอเปลี่ยนตัวละครนะครับผมขอเปลี่ยนเป็นซันจิตัวแรกเลยแล้วก็ตัวที่สองของผมนี่ เฮ้ยมีสโมเกอร์สโมเกอร์ในเวอร์ชันนี้ มาตัวละครที่สามนี่ขอเป็นตัวกระโปงเลย เฮ้ยไม่กระโปงนะครับสามพี่น้องนะครับสโมเกอร์เนี่ยผมเล่นไม่ค่อยเป็นว่ะ เอาจริงนะ มาสโมเกอร์ก็ได้มา เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะสามารถชนะได้ไหมโอ้โหโมเรีย ได้อยู่ได้อยู่ถือว่า มาครับผมซันจิ ปะทะโมเรียนะครับผม ยืนทำไมล่ะโมเรีย รู้แหละว่าทำอะไรอยู่ มา เปิดก่อนได้เปรียบ ทีบแตกครับก่อแตกเดี๋ยวเขาก็มาเนี่ย ยืนนิ่งทำไมวะเนี่ย แล้วก็ อาจจะแบบดูเชิงเราหรือเปล่า ไม่รู้ใส่ยับก่อน ก่อแตกครับผม ยืนทำไม ตายครับผมเรียบร้อยผมไม่รู้ว่าเขาหลุดหลุดหรือเปล่านะแต่ที่รู้ก็ยำเละ เนี่ย อุ้ยไม่หลุดว่ะ ก็รอเล่นเพโลน่าอ้าวออกเฉย โอเคคู่ที่สามก็คือก็ออกทุกคนเดี๋ยวจะต่อให้อีกคู่หนึ่งนะครับผม โอเค มาครับเริ่ม คู่ ที่สี่นะครับผมก็คือเป็นคู่สุดท้ายเมื่อกี้มันคือเป็นโมฆะไปแล้วกันเนาะว่าเพราะว่าเขาออก โอเคครับผมเดี๋ยวมาดูคู่สุดท้ายกัน มา เราก็จะแบนเหมือนเดิมครับแชงคูดกับสโมเกอร์ดีกว่า แบนแล้วเรียบร้อยครับผม รอเขาแบนอยู่ตอนนี้ แต่ถ้าเขาอุลตร้ามานี่ก็คืออ้าวโดนแบนว่ะเอ้ยอ๋อเอ้ย เขาแบนคิสรุผมตัวละครตัวที่ผมอยากเล่นด้วย แต่ไม่ยั้งครับผมเดี๋ยวผมขอเป็นล็อก เอาเป็นลุดล็อบลุจินะครับ แล้วก็ตัว support ของเราก็จะเป็นบาร์กี้นะครับผม มาก็ประมาณนี้ กดเริ่มครับ คู่สุดท้ายของเรา เดี๋ยวเราไปดูกันเราจะสามารถชนะได้หรือเปล่านะครับปิดเกม เหมือนเมื่อกี้แบบชนะแบบฟรีฟรีตายเลยฟรี อุ้ย เดอะเจอแน่เลยเนี่ย คนที่ชื่อภาษาอังกฤษเหมือนกับผมนี่ก็คือเอาง่ายๆเลยเขาเป็นอ่า ไม่คนไทยเล่นก็ น่าจะเป็นคนไทยแหละเออ โอ้โดนแย้วโดนแย้ว คือแบนอีกตัวหนึ่งก็คิดเอ่อแบนคูซัน อาโค อะไรวะอาคาอินุก็มา ทีบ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 โอ้ยโดนอีกแล้ว มันรู้จังหวะว่ะ เอาจริงอืม โอ้ยโดนว่ะ เนี่ยมันโกงตรงนี้แหละมันโกงที่ว่ามันมุดดินหนีได้ เราต้องรอจังหวะนะเนี่ย มาดิ โอ้ยเอาอีกแยะ ตายกูตายแน่ๆถ้าเล่นอย่างนี้ โอ้โหมันรู้จังหวะทุกคนอือหือเรียบร้อยครับผม คู่สุดท้ายผมก็คงแพ้เหมือนเดิมอะเนาะ ไป สวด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  ขอจับหน่อยขอจับหน่อยอะไรนุขอจับหน่อยขอจับหน่อย อืม อืมก่อแตกไหมนะ กลับเป็นร่างเดิม
無駄に耐えるな。
โอ้ยโดนแก้วสมายเหรอเชื่อ คิดว่านั้นนะ โดนเหมือนกันแล้ววะ ฮุบ โดนแก โหโดนยับเลยวะ อือหือ โดนแกโอ้ยโดนยับเลย
無駄に耐えるな。
โอ้ยเอาแยะ มันมุดเก่งจังเลยวะแสดงว่าตัวชอบชนเขาเรียกว่าอะไร ชอบชอง เรื่องการเล่น มันก็โกงอ่ะเอาจริง มา เรียบร้อยเหมือนกันแล้ววะ มาดิมาดิมาดิ มาดิ มาดิมามาดิมาดิมาดิตัววาร์ปเลยอะตัวแท้ของแท้เนี่ย อะไรอ่ะ มาดิมาดิ มาดิ มาดิขอหน่อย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 โป้ง ตายครับผมอาไกนูเรียบร้อยเจอเด็กเตะ มาต่อครับผม ไปครับผมตีตีทุบมัน ทุบมันทุบมันทุบมัน ทุบทุบครับทุบ ขอหน่อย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 ทุบแตกครับ เออ ทุบมันทุบมันกระทืบมันกระทืบ กระทืบอะ กระทืบอะ เฮ้ย โดนมาพลาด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  เอาอะไรอะ มาขอหน่อยขอหน่อย ขอหน่อยเฮ้ยกูโดนแน่นอนเลย เฮ้ยโดนว่ะ โอ้ยโดนแล้วกูโดนแล้วผมก็โดนแล้วโดนสจีเตะ เออ โอ้โหก่อแตกเลย เฮ้ยโดนอะไรอะ โอ้โหโดน โดนโดนตายแล้วผมตายแน่ๆทุกคนโอ้ย โอ้โหเรียบร้อยเลย แต่ก็สู้แบบสมเกียรติเกียรตินะทุกคน โอ้โหเรียบร้อยครับผมคู่สุดท้ายของเราเราก็ได้จบเป็นที่เรียบร้อยครับผม โอเคครับผมก็จบไปแล้วนะครับทุกคน ก็จะประมาณนี้นะครับผมก็ชนะอยู่ก็พอได้อยู่นะ โอเคครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆทุกคนดูนะครับ โอเคครับผมก็ขอบคุณสำหรับอ่ายอดผู้ติดตามผมนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมตอนนี้ก็มีผู้ติดตามถึง ห้าพัน คนแล้วนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่ยังติดตามกันต่อนะครับผมก็ขอบคุณมากครับผมก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามเหมือนเคยนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมโอเคครับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ